สวัสดี เอฟ ซี ป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก่าอยู่ทางช่อง ANNA รถบ้านราคาถูกนะคะ วันนี้มีรถมานำเสนอแล้วนะคะ หลังจากห่างหายไปหลายวันนะคะป๋าไปส่งรถบ้าง ไปหารถบ้าง กลับมามืดค่ำก็เพิ่งมีเวลาวันนี้เนาะก็ฝนก็ทำท่าจะตกอีกนะคะ เลยรีบ ทำวิดีโอกันหน่อยนะคะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Jazz คนที่ชอบขนของเยอะๆนะคะ มันพับเบาะได้นะ แบบกระทัดรัด แต่ว่าขนของได้แน่นสำหรับคนที่มีลูกเด็กเล็กแดงนะคะ คันนี้เหมาะมากเลย แม่ค้าก็ขนของได้เนาะขายเสื้อผ้าตลาดนัดอะไรแบบนี้นะคะ กันฝนกันแดด ตอนนี้ราคาก็น่ารักน่ารักแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปถามป๋าดีกว่าว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้าง ป๋าเป็นไง
คันนี้ รถมือเดียวเช่นเดิมนะครับ รถมือเดียวปี สองพันห้า เครื่อง I-DSI คนมีอายุใช้ สวยจริงๆ สวัสดีครับ พบกับผมป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก๋าอยู่ ตัวจริงนะครับ แต่หมวกไม่มี เดี๋ยวต้องไปหาซื้อใหม่ละ หมวกโดนฝนครับ ที่สระบุรีฝนตกหนัก หมวกขึ้นลา นะครับ หมวกขึ้นลาโดนฝน เช่นเคยครับ พบกับผมก็จะมีรถมารีวิวให้ท่านดู รถรุ่นนี้ คันนี้รุ่นนี้เนี่ย เราเคยมารีวิวมานำเสนอท่าน ผมว่าน่าจะเป็นร้อยคันละโอ้เป็นรถยอดนิยมจริงๆ ส่วนตัวคือชอบอีกครับ รุ่นนี้ ต่อไปผมบอกได้เลยรุ่นนี้คือรุ่นเก่าเก็บเลยนะครับ เก่าเก็บเลย รถที่พูดถึงนี่คือ Honda Jazz จี ดี ตัวแรกครับ คันนี้ปี สองพันห้า เครื่อง I-DSI ที่สำคัญคันนี้รถมือเดียว ติดแก๊สไม่ต้องห่วง ไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับ ดูแลดีผู้หญิงใช้คนเดียวเลยนะครับ ที่สำคัญ มีชุดแต่งให้รอบคันด้วยนะครับ ได้มาหลายวันละ แต่เราไปเก็บสีชายล่างให้ ชายล่างก็หมายถึงพวกพวกสเกิร์ต มันจะมีริ้วรอยขีดข่วนแล้วก็ไปเก็บให้ ให้มันดูดีเนาะ มันดูสวย ส่วนอื่นๆก็ต้องมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานของเขา เพราะไม่ใช่รถป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า แจ๊สมือเดียวคันนี้น่าใช้ขนาดไหน
ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าเอสด้วยนะคะ
เริ่มดูกันเลยครับ Honda Jazz รหัส จี ดี คันนี้เครื่อง I-DSI รถมือเดียว ทะเบียนเดิมเลย เนี่ย เจ้าของนามสกุลดังด้วยคันนี้นะครับ สเกิร์ตรอบคันทำให้ละ ไฟทุกดวงติดหมดนะครับ ไฟก็ ทำสีขัดสีใหม่ ขัดสีขัดเงาใหม่ก็ขัดไฟให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ไฟเดิมๆ ไฟเดิมๆ เป็นสีบอลทอง ริ้วรอยมีบ้างตามการใช้งาน สีคันนี้ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในความเดิมความเงางามของเขานะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยริ้วรอยส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีบ้างนะครับมีบ้างเนี่ยพวกขอบยางเนี่ยมันก็เป็นขอบยางเดิมๆเขา เป็นขอบยางเดิมๆนะครับเป็นขอบยางเดิมๆกันศาสตร์มีให้แล้วไม่ต้องไม่ต้องติด นะครับไม่เคยชนไม่เคยเปลี่ยนนะครับไม่มี ชนหนักชนเบาตัดต่อน้ำท่วมไม่มีช่วงล่างนี่ ไม่มีดังเลยนะครับเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดัง ยางกู๊ดเยียร์ปียี่สิบเอ็ดสี่เส้นเลยดอกหนามาก หน้ายางยังนิ่มอยู่เลย นะครับมีน้ำมีมีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับคันนี้ห้าประตู I-DSI โลโก้อยู่ครบหมด โลโก้อยู่ครบหมด
สีสีบอลทอง
เป็นมันเป็นสีบอลทองอ่อนๆนะครับไม่ไม่ ไม่เข้มนะเดี๋ยวในกล้องเอ้ยเป็นสีบอลเงินเป็นสีขาวเลยหรือเปล่าเป็นสีบอลทองอ่อนมากเลยครับอ่อนมากเลย นะครับคันนี้ช่วงล่างดีที่ผมบอกนะครับช่วงล่างดีที่ผมบอกไฟทุกดวงติดหมดเลยอ่ะรถห้าประตูก็มาเริ่มดูข้างหลังกันเลย นะครับโอ้โหนี่ อ่ะนี่ แผงเปิดมานี่ นะ นี่ดูสิดูความเดิมของเขา นี่เดิมรอยกาวรอยอะไรเดิมหมดเลยชนหนักชนเบาสะกิดไม่มี เครื่องมืออยู่ครบหมด นะครับสำคัญเนี่ยที่ผมบอกนะครับเบาะมันจะพับได้เนี่ย เราเลื่อนเวลาเลื่อนแล้วเราจะให้เบาะราบเรียบเนี่ยนะครับ ก็เราเลื่อนเบาะหน้าไปหน่อยพอเลื่อนเบาะหน้าออกไปปุ๊บพอมันลงปุ๊บเราก็เลื่อนเลื่อนกลับมาตามที่เราต้องการได้นะครับตามที่ต้องการได้ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าเดิมๆเลยนะครับเบาะผ้าเดิมๆริ้วรอยตามการใช้งานก็มีบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดให้ เท่าที่เราทำได้นะครับ เท่าที่เราทำได้เราก็จะทำให้ เบาะเขาสวยเนี่ย Honda Jazz กับ พวก City เนี่ยเบาะเบาะเบาะเขาจะสวยจริงๆนี่ดูความกว้าง นี่ นี่ ผมสูงเอ่อร้อยเจ็ดสิบเนี่ย อ่า สบายเลยนะเอเจแอนหัวเราะใหญ่เลย นะเนี่ย Honda Jazz
ว่ามีเด็กน้อย
เปิดท้ายโอ้เอาเอาที่นอนนะปูนะอือหือ เนี่ยเอาเนี่ย สบายเลยเนาะเนี่ยสบายเลย
เปิดขึ้นอันนึงไม่ต้อง
นี่นี่นี่ พับอย่างนี้ได้อีกทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าเราจะวางของจะวางของตรงนี้ตั้งหากเนี่ยนะครับจะวางของเนี่ย นี่ นี่ นี่แล้วแล้วผมจะให้ดูความการดูแลของเขา อันนี้นะครับตรงรุ่นนะหนึ่งชิ้นอันนี้ก็ตรง อันนี้ผมก็ตรงรุ่นเขานะมันมี นี่ เขาเอาพลาสติกคลุมนี่อีกนี่ พลาสติกคลุมผมนี่อีก เนี่ยดูสินะครับ แต่ข้างหน้าเขาเอาออกไปละพรมอ่ะ ไอ้ไม่ใช่ไอ้พลาสติกเนี่ยนะครับแต่ก็ยังอยู่เนี่ยพรมพรมแจ๊สไอ้ไอ้ยางแจ๊สนี่ก็แจ๊สเนี่ยแต่เนี่ยพลาสติกไม่ พลาสติกไม่มีละ มีอันนั้นอะเนาะ ดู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 ต่อกันเลยแล้วกัน ตรงนี้ก็ตามการใช้งานนะครับจะมีแบบลอกๆบ้างนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบหมด อืม พับได้ไหม แจ๊สพับไม่ได้ นะครับ Honda Jazz จี ดี นี่พับไม่ได้นะถ้าตัวไหนพับได้คือเขาไปใส่มอเตอร์ใส่กระทางด้านหน้ากันนะครับด้านหน้านี่ก็รุ่นนี้มันไม่ใช่รุ่นท็อปเพราะฉะนั้น
อ่ะเดี๋ยวมาดู
แอร์แบ็กไม่มีนะครับ แอร์แบ็กไม่มีมาดูที่ส่วนพวงมาลัยก่อนพวงมาลัยนี่ก็มีเกียร์เกียร์ที่มือเจ็ด speed กดตรงนี้ถ้าเราอยากจะเล่นเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับกดตรงนี้เลยนะครับบวกลบบวกลบแต่ผมแนะนำว่าถ้าไม่ถ้าเราไม่ชำนาญอย่าไปเล่นดีกว่านะครับเกียร์จะพังไว นะครับเกียร์จะพังไวนะครับพวงมาลัยก็ดีครับพวงมาลัยตัวนี้นะผมตั้งแต่ผมเอามานะไม่เคยมีลอกมีอะไรเลยนะ ตัวหนังเขาดีมากวิทยุเดิมๆเดิมๆนะครับซีดีอะไรฟังได้หมดครับแอร์เย็นครับแอร์เย็นอันนี้ที่วางของ ที่วางของได้แล้วก็ที่เสียบ เสียบชาร์จแบตชาร์จอะไรได้นะครับตรงนั้นเกียร์นะครับเกียร์เจ็ด speed นะครับเกียร์ ซี วี ที นะครับจำไว้นะครับเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำเครื่องต้อง ซี วี ที เท่านั้นนะครับแล้วด้านเนี้ยมันจะมีที่วางของเนี่ยใส่ขวดน้ำ พันห้าร้อยลิตรได้เลยนี่ ตัวนี้นี่ ครับแล้วก็มีมีมันมันมีสองฝั่งนะครับ มีสองฝั่งเลย นี่ปึ๊บ คู่มือคู่มือการใช้อะไรยังอยู่ครบหมดนะครับคู่มือการใช้อยู่ครบหมด อ่า สมุดคู่มือพอดีผมเอาลงไปนะครับพอดีเอารถไปล้างขัดสีเอาลงไปยังไม่ได้เอามาขึ้นคู่มือชุดโอนอะไรมีครบหมดนะครับไม่ต้องห่วงคันนี้เพดาน สวยๆเลยครับมีแค่ยันนิดหน่อย เพดานสวยๆเลย อ่ะมาดูคันนี้วิ่งไปไมล์แท้นะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบเก้า นะครับรุ่นนี้ถ้าใครไม่เคยใช้ไม่เคยรู้ข้อมูลเรื่องความร้อนมันจะไม่มีเข็มนะครับมันจะไม่มีเข็ม มันจะเป็นสัญลักษณ์สีแดงกับสีฟ้าเอานะครับห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องก็เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง I D S I หนึ่งพันห้าร้อย cc นะครับก็เดิมๆคานเดิมหมด นะครับ นี่ก็จะมีคราบมีอะไรตามเราใช้งานผมก็สุดๆละไม่ออกนะครับไม่ออกไม่ออก แบตเตอรี่ก็ยังโอเคอยู่นะครับปี ปีหกห้านะปีหกห้าปีหกห้ายังโอเค เพจนี่อยู่ครบหมดนะครับ เพจอยู่ครบหมดเลย ตัวนี้ก็ของเดิมมันเลยนะเนี่ย ของเดิมมันเลย ของเดิมมันเลยผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ อืม ตัวนี้ ที่ผมทดลองขับมานะสองสามร้อยโลละคันนี้ก็เหมือนทุกคันที่ผมขับมา สิบเจ็ด สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรถ้าผมขับนะครับจะได้ระยะนี้ถ้าวิ่งทางไกลถ้าในเมืองก็ลดหลั่นมานิดหน่อยลดหลั่นมานิดหน่อยนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้โอ้โหเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งนะครับเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งเลย ประหยัดกระทัดรัด ขนของได้เยอะจุนะครับสำหรับคนที่จะซื้อรถคันแรกหรือพ่อค้าแม่ค้าที่จะ ใส่ของไปขายตลาดนัดเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับใส่ได้ไป ขายแน่นอนนะครับ นี้ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท บอกตรงๆเลยจากที่คันสุดท้ายที่ผมขายมานี่ น่าจะแสนหกแสนเจ็ดตอนนั้นน่ะนะครับตอนนี้ก็พอที่จะนี่ได้แต่ผมบอกได้เลยราคาก็จะ ถ้าสภาพแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้ถามว่าต่ำกว่านี้มีไหมมีครับผมบอกได้เลยรถมือสองรถเก่าไม่มีราคากลางนะครับทุกรุ่นไม่มีราคากลางว่ารถรุ่นนี้ต้องราคาเท่านี้ปีนี้ต้องราคาเท่านี้ไม่มีครับอยู่ที่สภาพ นะครับอยู่ที่สภาพรถรุ่นนี้ผมเคยเห็นสองแสนกว่า สองแสนกว่าเลยนะครับสองแสนกว่ายังมียังมีเลยยัง ยังมีนะครับอันนี้เราความพอใจที่เราจะซื้อถ้าท่านใดคิดว่าคันนี้แพงที่นู่นถูกผม ที่ไหนถูกท่านซื้อได้เลยนะครับท่านซื้อได้เลยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราดูกับผมก็ไม่ต้องไม่ต้องมาแบบนี่ก็ได้นะครับผมผมไม่ได้บังคับให้ท่านซื้อแต่เรามารีวิวรถดีๆให้ท่านดูนะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ทักทายทักไลน์เบอร์นี้ป๋าเอสรถเก่าบริการส่งทั่วประเทศ ซื้อกับผมบริการหลังการขายอีกนะครับบริการหลังการขายตลอดการใช้งานของรถจนกว่าท่านจะเลิกใช้รถคันนี้ไปวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ